สวัสดีครับ มาเจอกับ Channel onesixthforty-eight ของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้กลับเข้าสู่แนวทหารอีกครั้งนะครับ โดยที่เป็นของค่าย Easy and Simple นะครับ Special Mission Unit Tier วัน Quick Response Force นะครับ กล่องเป็นแบบสองชั้นนะครับ มี cover ด้านนอก กล่องข้างในเป็นสีดำ พิมพ์ลายนูนๆ ต่ำนิดๆนะครับ ดูพรีเมียมดีครับ มาเล็กๆไม่เกะกะนะครับผม เปิดออกมาเนี่ยข้างในก็จะเป็นพวก accessory ก่อนนะครับ ผมขอแกะเทปนิดนึงนะครับ โดยตัวที่ผมซื้อเนี่ยจะเป็นตัวเขาเรียกอะไรอะตัวพิเศษนะครับ ที่มัน Special Edition อะไรมาเนี่ยครับ มันจะแถมปืนเพิ่มมาอันหนึ่งนะครับ เพิ่มเงิน อืม น่าจะไม่กี่ร้อยครับ ก็ถือว่าคุ้มนะ ปกติปืนของค่ายนี้ก็ขายกันเป็นพันอยู่แล้ว โอเค มาดูตัว body กันก่อนนะครับ หน้าก็หนวด firm มาเลยครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาแอบทำเป็น เลโอนาร์โด ดิคาปริโอนะครับ แอบคล้ายๆ ลองเอาหนวดออกไปดู โอเค จุดขยับเป็น double joint ขายกได้เท่านี้นะครับ เพราะเป้ากางเกงตึงแล้วนะครับ แหกได้เท่านี้ แขนนะครับ ยกได้ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบองศา ข้อศอกพับได้สุดนะครับ พื้นรองเท้า รองเท้าเป็นยางนะครับ ไม่ใช่เป็นหนัง ลงสีมาโอเคมาก รองเท้าเป็นยางก็ดีอย่างนะ มันไม่ลอก กางเกงเปิดไม่ไม่ค่อยได้นะครับ ของกระเป๋าเหมือนกับเย็บติดเอาไว้ ถ้ารูดซิปออกเนี่ยจะเห็นว่ามีเสื้อข้างในอีกชั้นนะครับ นี่เหมือนเลโอนาร์โดจริงๆนะเนี่ย แต่เป็นเวอร์ชั่น เอาชิบหายหัวขาด โอเคสำหรับ body ก็ตามมาตรฐานครับ ใช้ได้ไม่แน่นไม่หลวมไม่เกินไป อันนี้ก็จะเป็น vest นะครับ ที่มันเป็นเหมือนกับว่าเป็น backpack built-in มาในตัวนะครับ สติกเกอร์นี้เอาไว้ทำอะไรไม่รู้ว่ะ น่าจะไว้แบบตัดแล้วก็มัดของ เหมือนเป็นเทปพันนะครับ อันนี้หมวกนะครับ มีรางติดพวกหูฟัง พวกไฟฉาย พวกกล้อง แล้วก็เป็นมือสำรองนะครับ แบบไม่ใส่ถุงมือ มือขวา แล้วก็มือซ้าย ส่วนนี้เป็นซองปืนพกนะครับ ไม่มีสายรัดมาแปลว่าให้เหน็บกับเอวนะฮะ กับเข็มขัดที่อยู่ที่เอว น่าจะใช้วิธีสอดลงไป ประมาณนี้ครับ แล้วก็แว่นหล่อๆนะครับ กรอบเงิน บอบบางนะครับ เล่นต้องระวัง หักเอาง่ายๆครับ โอเค หมดแล้ว สำหรับ ถาดล่าง อันนี้มาดูถาดบนที่เป็น accessory หลักๆกันบ้างนะครับ โอเค อะไรก่อนดี อ่ะ อันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าแมกกาซีนนะครับ ใส่ได้สามแม็ก อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าระเบิด อีกสามลูกนะครับ อะไรวะเนี่ยเป็นน่าจะเป็นเพลทที่เอาไว้ติดพวกกระเป๋าอีกทีนะฮะ นี่ก็กระเป๋า utility ทั่วไปอเนกประสงค์นะครับ แล้วจะใส่อะไร อันนี้เขาเรียกว่าสายกันตกนะครับ เวลาปีนเปิดอะไรก็ไปคล้องไว้ก่อน เวลาตกจะได้มีอะไร safety เอาไว้นะครับ นี่น่าจะกระเป๋าพยาบาลมันไม่รู้ เห็นมีเครื่องหมาย คล้ายๆเครื่องหมายพยาบาลอยู่ สีดำๆ ส่วนในถุงพลาสติกอันนี้ก็จะเป็น โฟมที่บุในหมวกให้นุ่มๆนะครับ แล้วก็แท่งเรืองแสง แล้วก็พวกอุปกรณ์ติดปืนทั้งหลายแหล่ พวกติดราง พวกศูนย์เหล็กอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นแบชต่างๆนะครับ เป็นตราหน่วย เป็นธงชาติ เลือกติดเอาตามที่ชอบนะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบติดของพวกนี้เยอะนะ มันดู โดยเฉพาะไอ้ธงชาติอเมริกันเนี่ย ใหญ่เกิน แถมสีสดใสเกินดูไม่ค่อยเข้า อันนี้ก็เป็นกระเป๋า กระเป๋าเล็กนะครับ ให้มาสองอันนะครับ อันนี้ก็เป็นสายคล้องปืนนะครับ อันนี้ก็เป็น คนนี้ไม่พกมีดคนนี้พกขวานว่ะ เป็นขวานนี่มีซองใส่ครับ ด้านในนะครับ โคตรเท่ อันนี้เป็นแว่น มองกลางคืนนะครับ ซึ่ง มันเขาเรียกอะไร จี พี เอ็น วี จี นะครับ Ground Panoramic Night Vision Goggle นะครับ มันทำให้เห็นภาพได้แบบว่ากว้างกว่าเลนส์สองตาทั่วไปนะครับ ราคาแพงมากนะครับ สี่หมื่น กว่าเหรียญ ล้าน ล้านสามแสนบาทนะครับ กล้องอันหนึ่ง โอเค อันนี้เป็น น่าจะเป็นพวก แท็บเล็ตที่แสดงแผนที่นะครับ หรือข้อมูลต่างๆในภารกิจนะครับ อันนี้ก็จะเป็น headphone นะครับ พร้อมกับไมค์นะครับ มันจะมีขาเอาไว้ติดกับรางบนหมวกอีกทีนะครับ ข้อดีคือมันจะสะดวกดีแต่ข้อเสียคือถ้าเราถอดหมวกเนี่ยหูฟังก็จะหลุดไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ของ Night Vision เมื่อกี้นะครับ นี่ก็จะเป็นน่าจะเป็น จี พี เอส นะ ติดกับข้อมือหรือติดกับแขนเสื้อหรืออะไรก็ได้สะดวกนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช่ที่ห้ามเลือดเปล่านะ หน้าตามันนี่เหมือนไอ้ที่ยี่ห้ออื่นแถมๆแต่น่าจะใช่แหละ นี่วิทยุนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นเหมือนนาฬิกานะ แต่ดูจาก ดูจากสกรีนข้างล่างเหมือนเป็นเข็มทิศมากกว่านะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น ที่ใส่แม็กอีกอันหนึ่งนะครับ คือให้ที่ใส่แม็กมาเยอะมาก แต่แถมแม็กมาดูในกล่องเหมือนไม่ค่อยเยอะ โอเค อันนี้เข็มขัดนะครับ เข็มขัดอุปกรณ์ นี่กรรไกรนะครับผม เอาไว้ ตัด ลวดตัดอะไรแล้วแต่ อันนี้ครับ หน้ากากกันโควิด สิบเก้า นะครับ ทันสมัยมากนะครับ ไม่รู้ว่าตอนไปรบนี่กระสุนน่ากลัวกว่าโควิดหรือเปล่านะครับ อันนี้แม็กปืนพกนะครับ ก๊อก ของก๊อกสิบเก้านะครับ ขนาด เก้ามิลลิเมตร มีกระสุนเข้ามา ให้เห็นด้วยนะครับ สวยงามครับ ให้มาสามอัน อันนี้ก็เป็น carabiner นะครับ ใช้คล้องนู่นนี่นั่นทั่วไป ส่วนอันนี้เป็นอินฟราเรดสัญญาณอินฟราเรดไว้ติดบนหัวนะครับ เวลาเครื่องบินหรือว่าดาวเทียมอะไรมองลงมาจะได้รู้ มันจะมีแวบๆๆๆนะครับ เราจะได้รู้ว่าเป็นใครพวกเดียวกันหรือเปล่า ส่วนอันนี้นะครับ จะเป็นของแถมพิเศษนะครับ ที่มากับตัว Special Edition นะครับ เป็นปืน ซิก เอ็ม ซี เอ็กซ์ นะครับ รุ่นพิเศษที่มันเป็นมีติดที่เก็บเสียงมาในตัวนะครับ พร้อมกับแม็กยาว สี่สิบ นัดนะครับ nickname มันมันคือ Black Mamba นะครับโอเค มุกมุกนั้นไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น พานท้ายพับได้นะครับ ส่วนนี้เป็นอาวุธ standard ที่มีมาให้ในกล่องนะครับ คือ เอช เค สี่หนึ่งหก นะครับ ใช่ป่าวะ ขอส่องแป๊บ โอเคครับ เป็น เอช เค สี่หนึ่งหก ดี นะครับ ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร โหพิมพ์ลายมาแบบโคตรเนียนกริบนะครับ ยี่ห้อนี้เชื่อใจได้ครับการทำปืนนะครับ Easy and Simple เนี่ยครับ ปืนโคตรสวยโคตรเนียนรายละเอียดเนียนกริบนะครับ พานท้ายปรับได้ลื่นๆเลยนะครับ ขันหลังดึงได้สวยงามแข็งแรงครับ ดูไม่ไม่ไม่ก๊อกแก๊กนะครับ ช่องปลอกกระสุนเปิดได้ สวยงามมากครับ แมกกาซีนสำรองให้มาแค่สอง สามอันโอเค ต่อไป ปืนพกนะครับ ก๊อกสิบเก้าครับ ไอ้นี่มันมันดึงได้นะ แต่มันมันมันแน่นว่ะ ผมไม่กล้าดึงกลัวหัก ก็ detail ก็กริบๆไปนะครับโอเค อันนี้ก็เป็นพวกระเบิดควันครับ smoke grenade นะครับ ใช่ไหมวะ ใช่แหละ ตาไม่ดี ไม่รู้ใช่ระเบิดควันบ้าง หรือว่าเป็นระเบิดแสงไม่รู้ โอเค holo sight นะครับ ศูนย์เล็งของตัว ซิก เอ็ม ซี เอ็กซ์ นะครับ สังเกตว่าจะ paint ลายมาแบบเดียวกัน อันนี้ก็เป็นตัวขยายนะครับ เพื่อให้ส่องระยะได้ไกลขึ้นนะครับ Magnifier นะครับ ต่อไป อันนี้เป็นที่เป็นกระเป๋าไม่ใช่กระเป๋าเรียกอะไรที่เก็บระเบิดนะครับ ลูกระเบิดแบบลูกกลมๆน้อยหนาครับเหน็บไว้ข้างเอวนะครับทำให้หยิบง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องเปิดกระเป๋า อันนี้เป็นกริปหน้าของ เอช เค สี่หนึ่งหก นะครับ นี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นพวกสวิตช์อ่านี่ลูกระเบิดนะครับ ที่ใส่ในที่เก็บเมื่อกี้นะครับที่วาง โอเค นี่ก็จะเป็นพวกเลเซอร์อินฟราเรดชี้เป้าต่างๆของตัว ซิก เอ็ม ซี เอ็กซ์ นะครับ โอ้ มือมันลื่น โอเค อันนี้ก็เป็น scope ของตัว เอช เค สี่หนึ่งหก นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันขยายเท่าไหร่เหมือนกันนะ ตัวนี้ ดูก็ยาวอยู่นะ น่าจะขยายสัก หก เอ็กซ์ สิบสอง เอ็กซ์ อะไรเงี้ยมั้ง ไม่แน่ใจ ใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับโอเค นี่ก็เป็นเลเซอร์อินฟราเรดของตัว เอช เค สี่หนึ่งหก นะครับ ต่อไป อันนี้ก็บอกเก็บเสียงนะครับ suppressor นะครับ ของ เอช เค ส่วนของ ซิก นี่มัน built in มาในตัวนะครับ อันนี้เป็นไฟฉายครับผม พร้อมสวิตช์โอเค ก็หมดลงแล้วนะครับ มาดูดีกว่าว่าหลังจากประกอบแล้วเนี่ย จะออกมาเท่ขนาดไหนนะครับ โอเคครับ ก็ประกอบมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ผมไม่ถือปืนที่เป็น standard แถมมาในกล่องนะครับ ก็คือ เอช เค สี่หนึ่งหก นะครับ พร้อมกับพับแว่นราคา หนึ่งล้านสามแสนบาทลงมานะครับ นึกภาพเราเดินเดินอยู่แล้วก็หัวสะดุดหกล้มหัวทิ่มแว่นแตกนะครับ ดูไม่จืดนะครับ ไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหนไปชดใช้เลยนะครับ โอเค detail บนหมวกนะครับ แบตอันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ ของแว่นมองกลางคืนนะครับ ระเบิดผมเอาใส่ที่เก็บเรียบร้อยนะครับ พร้อมหยิบขว้างใส่หน้าชาวบ้านนะครับ ส่วนอันนี้ผมเอาปืนที่เป็นไฮไลท์นะครับ เป็นของตัวแถมของเวอร์ชันพิเศษนะครับ คือ ซิก เอ็ม ซี เอ็กซ์ นะครับ Black Mamba นะครับ เพ้นสีมาสวยงามมากนะครับ Low Visibility Assault Weapon นะครับ สีดำๆนะครับ ใช้กลางคืนมองเห็นได้ยากนะครับ โอเค เรียบร้อยครับผม โดยรวมสวยงามครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ กับฟิกเกอร์ตัว ตัวนี้นะครับ ยังไงขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ โอกาสหน้ามีอะไรเจ๋งๆจะมารีวิวให้ดูใหม่นะครับสำหรับ วันนี้ หมดแค่นี้ สวัสดีครับผม